สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูเอเข้าใจวัยรุ่น จริงๆวันนี้ครูเอจะไปเที่ยวนะคะ ก็เลยสวมหมวกนะคะ เตรียมไปเที่ยวแล้ว ก็นึกได้ว่ายังไม่ได้อัดคลิปเพิ่ม ก็มาอัดคลิปฝากผู้ปกครองได้ดูได้ชมกันอย่างน้อยนะคะ คนเราทุกวันนี้ เสพอะไรคะ เสพโซเชียลนะคะ แล้วดูสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องดูสิ่งที่เป็นประโยชน์กับลูกๆนะคะ แล้วหัวข้อวันนี้ปังมาก ปังปุริเย่เลยนะคะ อาหารที่ทำให้ลูกอารมณ์ดีไม่เครียดไม่ก้าวร้าวกับเรา หัวข้อว่าอาหาร นั้นสำคัญชะไหน จริงๆแล้วอาหารครบ5หมู่คืออาหารที่สำคัญนะคะ หมู่1ตำบลสันต้นธงหมู่2ตำบลนั้นไม่ใช่นะคะ อาหารนี่คือ5หมู่5หมู่เนี่ยก็คือว่าให้ครบ นะให้ครบ5หมู่เลย ในการทานอาหารให้ครบ5หมู่เนี่ย คุณพ่อคุณแม่ทราบดีว่า5หมู่มีอะไรครูเอไม่ต้องมาอธิบายแล้วนะคะ แต่ครูจะบอกว่าการทานอาหารให้ครบ5หมู่น่ะแน่นอนที่สุดเขาจะมี อารมณ์ดี เขาจะสุขภาพแข็งแรง เมื่อสุขภาพแข็งแรงอารมณ์เขาก็ดี แต่ทุกวันนี้มันไม่ครบค่ะ มันไม่ครบเลยไม่ใช่ไม่ครบนะคะ มันไม่ครบเลยนะคะ มันไม่ครบเลย5หมู่นี้นะคะ ฉะนั้น ที่สำคัญ ครูเอมี3วิธีการที่จะมาบอกนะคะ3ที่วิธีการที่จะมาบอกนะคะ วิธีแรกคือกินให้มันพอดี ไม่ใช่กินซะจนแบบ เยอะมาก ฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่คะ เวลาเตรียมอาหารให้ลูก อย่าเตรียมอาหารเยอะเกินไป ลูกทานเยอะค่ะคุณครู เดี๋ยวเขาไม่อิ่มค่ะ เดี๋ยวกระเพาะเขาก็ชินค่ะ จัดให้พอดี กระเพาะมันจะชินไปเองนะคะ เมื่อกระเพาะชินไปนะ เมื่อกระเพาะชินกับอาหารที่ต้องกินปริมาณเท่านี้ มันก็จะชินทุกวันทุกวันมันก็จะพอดี 2อาหารเซเว่นอีเลฟเว่น เป็นอาหารที่เขาปรุงมาเรียบร้อยแล้ว แต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ย ไม่ใช่ว่าโจมตีว่าเซเว่นอีเลฟเว่นไม่ดีนะ ดี เป็นอาหารสำเร็จรูป เราอยากกินอะไรก็มีนั่นในนั่นหมดเลย แต่คุณพ่อคุณแม่มักสะดวกเกินไป จัดให้ทุกมื้อเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ไม่ดีนะคะ อย่าจัดทุกมื้อ อย่าจัดทุกมื้อนะคะ เราจะต้องมีการเตรียมอาหารในตู้เย็น เพราะเราไม่ได้อยู่บ้าน บางคน ลูก แม่จะไปทำงานนะคะ เอาเงินวางไว้หลังตู้เย็น สั่งฟู้ดแพนด้ามาแล้ว ตามนั้นนะคะ ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ครูเอจะบอกว่าบางทีเราต้องเตรียมอาหารให้ลูกบ้าง เลิกงานไม่รู้จะไปไหนไปซื้ออาหารเก็บไว้ให้ลูกนะคะ อาหารที่คุณแม่ควรจะซื้อเก็บก็คือพวกซีเรียล ซีเรียลนี้ทานตอนเช้านะคะ ถ้าเป็นขนมปังต้องเป็นขนมปังลูกเกดนะคะ ขนมปังลูกเกดที่ได้ทั้งคาร์โบไฮเดรต แล้วก็ได้ทั้ง เม็ดลูกเกดที่ให้เป็นธัญพืชทำให้การ เผาผลาญได้ดีขึ้นย่อยสลายจะเป็นการช่วยย่อยสลายได้ดีขึ้นนะคะฉะนั้นเราต้องเตรียมอาหารเหล่านี้ไว้นะคะพวกน้ำอัดลมไม่ต้องซื้อไว้ค่ะ ใครเคยซื้อน้ำอัดลมยัดตู้เย็นไว้ให้ลูกว่าลูกชอบทานอ่ะเลิกเปลี่ยนน้ำอัดลมเป็นน้ำมะพร้าว คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมคะว่าน้ำมะพร้าวมีประโยชน์มากนะคะ เขาบอกว่ามะพร้าวถ้าอายุได้1เดือนเนี่ย จะมีแคลเซียมอยู่ คือในน้ำน่ะน้ำอาจจะมี 90% แล้วจะมีเนื้อมะพร้าวอยู่ 10% ซึ่งในน้ำมะพร้าวมีแคลเซียมมีวิตามิน B6 น่าสนนะคะครูเอกจะต้องรีบทานน้ำมะพร้าวเยอะๆแต่เราต้องหามะพร้าวอ่อนจริงๆที่มีน้ำนะคะอย่าทานเนื้อเยอะนะไขมันอีกละ นะคะ ลดอาหารแปรรูป ครูเอบอกแล้วนะคะลดอาหารแปรรูปนะคะฉะนั้นถามว่าขนมปังแปรรูปไหมครูก็แปรรูปอยู่แต่มันมีระยะเวลาของมันที่ทานแล้วเราไม่ได้ให้บ่อยซีเรียลนี้ มีแป้งจริงแต่แป้งของเขาเนี่ยไม่มีไขมันมาก พยายามเลือกอ่านหน่อยอ่านฉลากหน่อยคุณแม่เสียเวลาอ่านฉลากหน่อยว่าเราจะต้องซื้ออาหารที่มัน ไม่มีไขมันเพราะจะทำให้ลูกเนี่ยอ้วน นะคะ นะ เขาชอบทานแน่ถ้าคุณแม่ซื้อให้เขาชอบทานนมที่ผสมนมเปรี้ยวก็พยายามที่มันไม่มีไขมันเอาแต่รสมันไม่เอาไขมัน หรือว่าซื้อผง ซื้อพวกซอสพวกอะไรที่มันไม่มีไขมัน ที่มันไม่มีไขมันให้ลูกนะคะต่อไปนะคะคุณหมอบอกว่า ซุปถั่วดำนะคะซุปถั่วดำอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะทำซุปร้อนๆซื้อซุปถั่วดำไว้ในตู้เย็นแล้วเราก็ไปอุ่นให้ลูกทาน ลูกก็อาจจะชอบก็ได้นะคะมันมีขายค่ะมีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะคุณแม่นะคะ ข้อที่1เมื่อกี้บอกทานให้พอดีอย่าทานเยอะเกินไปถ้าทานเยอะเกินไปเนี่ยลูกเราจะหลับ จะอืดจะอุ้ยอ้ายจะอ้วนนะคะ นะ2ให้ลดอาหารแปรรูป นะคะ3ให้เปลี่ยนจากน้ำอัดลม มาเป็นน้ำที่มีรสหวานน้ำที่เขาสำเร็จรูปมาแล้วเนี่ยลดลงให้มาเป็นน้ำมะพร้าวหรือน้ำอะไรก็ได้ที่ว่ามีปริมาณของน้ำผลไม้น้ำอะไรอย่างเงี้ยที่มีปริมาณของน้ำตาลน้อยนะคะแล้วลูกเราก็จะชอบแล้วเพราะว่าความหวานน่ะเด็กชอบ แต่ อย่าลืมว่าความหวานบางทีมันก็เป็นอันตรายต่อลูกเรานะคะมันทำให้ลูกเราเครียดได้เพราะว่ามันหวานเกินไปพวกน้ำตาลพวกแป้งถ้าทานมากเกินไปก็ไม่ดีแต่ถ้าเราทำซื้ออาหารที่มันเป็น แปรรูปแล้วเขาคำนวณแล้วว่า มันเท่านี้นะคะถ้าเป็นไปได้นะคะก็กล้วยค่ะ กล้วยน้ำหอมน้ำเขาเรียกว่ากล้วยหอมไม่ใช่น้ำหอมนะกล้วยหอมไม่ใช่กล้วยน้ำว้านะกล้วยหอมเนี่ยทำให้ลูกคลายเครียดได้ดีเลยนะคะคลายเครียดได้ดีเลยในกล้วยหอมเนี่ยมันจะเป็นอาหารว่างที่ลดความเครียดอันนี้หมอท็อปบอกเลยนะคะ มีวิตามิน B6 นะน่าสนใจน่าสนใจนะคะอย่าลืมนะคะ3สิ่งนี้คืออาหาร ที่ลูกเราควรจะได้ทาน นะคะถามว่าอาหารนั้นสำคัญชะไหนนะคะสำคัญมากต่อชีวิตของลูกเรานะคะ3หัวข้อที่ให้ไปนะให้คุณพ่อคุณแม่ลองซื้อไว้ในตู้เย็นอะไรที่เป็นอาหารขยะอะไรทานอ้วนอะไรทานแล้วจะต้องอืดลูกเราจะเป็นพะโล้ก็ลดลงนะคะลดลงนะคะเก็บไปเลยเสิร์ฟพอเขาหิวไปไหนตู้เย็นหิวเปิดตู้เย็นหิวเปิดตู้เย็นเรามีเมนูสำเร็จรูปไว้ให้เขาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันอาหารในรอบต่อไปอีกหลายเรื่องหลายราววันนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวฟังนานเบื่อนะคะ โอเคนะคะด้วยรักจากใจ ครูเอค่ะครูเอเข้าใจวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นเลี้ยงไม่ยากหากเราเข้าใจเขาด้วยรักและผูกพันค่ะบ๊ายบายนะคะแล้วเจอกันนะคะ